สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอกสารกฎหมายที่สำคัญมากๆ ฉบับหนึ่งนะคะเอ่อเรียกว่าเป็นเหมือนพิมพ์เขียวของการเปลี่ยนแปลงประเทศเลยก็ได้ค่ะ นั่นคือพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เรามีตัวกฎหมายฉบับเต็มๆอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ภารกิจวันนี้ของเราก็คือมาลองแกะกล่องดูกัน ว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยเขาวางโครงสร้าง วางกลไกแล้วก็เป้าหมายไว้ยังไงบ้างสำหรับการปฏิรูปประเทศ ตามที่รัฐธรรมนูญปี หกสิบ เขากำหนดไว้อะค่ะ
ครับผม
ทำไมถึงน่าสนใจเอ่อเรื่องนี้มันสำคัญนะคะ เพราะมันคือกลไกหลักเลยที่จะมากำหนดทิศทางกำหนดวิธีแล้วก็คนรับผิดชอบ ในการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้านของประเทศเราไปพร้อม ๆ กัน
ใช่ครับ เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียว
ใช่ค่ะ มีผลกระทบกับพวกเราทุกคนแน่นอน มาดูกันค่ะว่าข้างในมีรายละเอียดอะไรบ้าง
ครับ เริ่มตรงไหนดีครับ
เริ่มจากภาพใหญ่สุดเลยไหมคะ กฎหมายนี้เปิดมาตราแรก ๆ เลย มาตรา ห้า เนี่ย พูดถึงเป้าหมายสูงสุดของการปฏิรูป ว่าอยากเห็นอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ครับ
ก็ตั้งเป้าไว้สูงมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งเรื่องความสงบเรียบร้อย ความสามัคคีปรองดอง การพัฒนาที่ยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องสังคมที่เป็นธรรม ลดความเหลื่อมล้ำ ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศด้วยค่ะ
ใช่ครับ เป้าหมายนี่ครอบคลุมมาก แล้วก็เอ่อมีความทะเยอทะยานสูงทีเดียว แต่ว่าจุดที่ผมคิดว่าสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เหมือนเป็นเข็มทิศใหญ่เลย อยู่ในวรรคสองของมาตรา ห้า นี่แหละครับ
วรรคสองล่ะคะ ว่ายังไงคะ
เขาเขียนชัดเลยครับว่า การปฏิรูปทั้งหมดเนี่ยต้องสอดคล้องและเป็นไปในทิศทางเดียวกับยุทธศาสตร์ชาติ
อ้อ ยุทธศาสตร์ชาติ
ครับ คือหมายความว่าการปฏิรูปแต่ละด้านเนี่ยไม่ใช่ว่าคิดจะทำอะไรก็ทำแยกกันไปนะ แต่ทุกอย่างต้องถูกวางกรอบให้มันเชื่อมโยงกับแผนระยะยาวของประเทศ คือยุทธศาสตร์ชาติ
เหมือนเป็นฟันเฟืองในเครื่องจักรใหญ่ ๆ อันเดียวกัน
ถูกต้องครับ เพื่อให้การพัฒนาทั้งหมดมันเดินหน้าไปในทิศทางเดียวกัน แบบบูรณาการไม่สเปะสปะออก
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่าทุกเรื่องต้องมองไปทางเดียวกัน ตามแผนที่ใหญ่ก็คือยุทธศาสตร์ชาติ แล้วเออจากเป้าหมายที่ใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย จะลงมือทำจริงยังไงล่ะคะ กฎหมายเขาบอกไว้ไหม
บอกครับเขาก็กำหนดเครื่องมือสำคัญขึ้นมาก็คือ แผนการปฏิรูปประเทศครับผม
แผนการปฏิรูปประเทศ
ใช่ครับ อันนี้แหละคือหัวใจในทางปฏิบัติเลย เหมือนเป็น action plan ที่ละเอียดขึ้นมาหน่อย
แล้วในแผนนี้ต้องมีอะไรบ้างคะ
มาตรา เจ็ดเนี่ยกำหนดไว้เลยครับว่า องค์ประกอบสำคัญสำคัญที่ต้องมีอย่างน้อยๆนะ ก็ต้องบอกว่าจะปฏิรูปเรื่องอะไร คือตัว plan นั่นแหละ แล้วจะทำยังไง มีขั้นตอนมีวิธีการแบบไหน
อือฮึ
ต้องการผลลัพธ์แบบไหน แล้วก็เอ่อต้องวัดผลได้ด้วย มีตัวชี้วัด แล้วก็ใครรับผิดชอบ หน่วยงานไหน ใช้เวลานานเท่าไหร่
โหละเอียดเหมือนกันนะคะ
ครับ ยังไม่หมดนะครับ ต้องบอกเรื่องงบประมาณคร่าวๆด้วยนะ ว่าจะใช้เท่าไหร่ มาจากไหน คาดหวังผลสัมฤทธิ์อะไรใน ห้า ปี
ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือต้องมีข้อเสนอแก้กฎหมายที่จำเป็นแนบไปด้วย อ๋อ อันนี้ดีค่ะ เหมือนคิดเผื่อไปเลยว่า ถ้าติดขัดข้อกฎหมายจะต้องแก้ตรงไหนบ้าง
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่ต้องย้ำจากมาตรา หก นะครับ คือแผนปฏิรูปเนี่ยไม่ใช่แค่เชื่อมกับยุทธศาสตร์ชาติเฉยๆนะ
ค่ะ
มันต้องสอดคล้องกับแผนแม่บทที่อยู่ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติอีกชั้นหนึ่งด้วยครับ
โห ซ้อนกันไปอีก
ครับ เป็นโครงสร้างที่ซ้อนกันอยู่ แล้วพอคณะรัฐมนตรีหรือครม.เขาให้ความเห็นชอบแล้วเนี่ย แล้วก็รายงานต่อรัฐสภาแล้ว
ค่ะ
แผนนี้ก็จะถูกประกาศในราชกิจจานุเบกษา แล้วก็จะมีผลผูกพันเลยนะ ผูกพันหน่วยงานของรัฐทุกหน่วย
ทุกหน่วยเลยเหรอคะคำว่าหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยนี่มันแค่ไหนคะ ความหมายมันกว้างขนาดไหน
กว้างมากครับ ตามนิยามในมาตรา สาม นี่คือครอบคลุมหมดเลยนะ ทั้งส่วนราชการปกติ กระทรวงทบวงกรมทั้งหลาย
ค่ะ
รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน หรือหน่วยงานรัฐรูปแบบอื่นๆ ไม่ว่าจะสังกัดฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายตุลาการ
อือหือ
หรือแม้แต่เป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ หรือองค์กรอัยการก็ตาม คือโดนหมดครับ
โหแสดงว่าเขาตั้งใจจะให้การปฏิรูปนี่มันขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันทั้งระบบเลย ทั้งราชการทั้งกลไกอื่นๆของรัฐ
ใช่ครับ เจตนาชัดเจนมากว่าอยากให้ไปพร้อมกันหมด
ครอบคลุมจริงๆค่ะ แล้วเรื่องเนื้อหาล่ะคะ เขากำหนดไหมว่าต้องปฏิรูปด้านไหนบ้าง
มีกำหนดไว้ครับ ในมาตรา แปด ระบุไว้ชัดเจนเลย ตอนเริ่มต้นนี่กำหนดไว้ สิบเอ็ด ด้านหลักๆ
สิบเอ็ด ด้าน มีอะไรบ้างคะพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ก็มีเอ่อการเมือง การบริหารราชการแผ่นดิน กฎหมาย กระบวนการยุติธรรม การศึกษา ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาธารณสุข
ค่ะ
สื่อสารมวลชนกับเทคโนโลยีสารสนเทศ สังคม และก็ด้านอื่น ๆ ที่คอรมออาจจะกำหนดเพิ่มทีหลังได้
เหมือนเป็นเสาหลัก สิบเอ็ด ต้นของการปฏิรูปเลยนะคะ
ประมาณนั้นครับ เป็นกรอบใหญ่ ๆ ไว้ก่อน
แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ตายตัวเป๊ะๆขนาดนั้นใช่ไหมคะ เหมือนมีช่องให้ยืดหยุ่นได้ด้วย
ใช่ครับ มีความยืดหยุ่นอยู่พอสมควร คือกฎหมายเขาเปิดช่องให้ที่ประชุมร่วมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันว่าคืออะไร โดยที่คอรมอต้องอนุมัติก่อนนะ สามารถแยกบางด้านออกมาได้ ยกเว้นด้านการศึกษาที่ห้ามแยก
อ๋อ แยกออกมาเป็นเรื่องย่อยๆหรอคะ
ใช่ครับ แยกเป็นเรื่องการปฏิรูปที่มันเฉพาะเจาะจงลงไปอีกได้ อาจจะเป็นประเด็นที่เร่งด่วน หรือประเด็นที่แบบต้องดูแลเป็นพิเศษจริงๆ
แล้วมีด้านไหนที่ดูเหมือนจะเอ่อได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษ หรือมีกลไกที่ต่างออกไปไหมคะ
มีจุดที่น่าสนใจเป็นพิเศษครับ อยู่ในมาตรา แปด วรรคสี่
ค่ะวรรคสี่
ครับ คือเรื่องการปฏิรูปด้านกระบวนการยุติธรรม แต่เฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับการแก้กฎหมายตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าแปด ง สี่ นะครับ กับอีกด้านคือด้านการศึกษาตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าแปด จ
อ๋อ สองด้านนี้
ใช่ครับสองด้านนี้เนี่ยกฎหมายบอกว่าให้ทำโดยคณะกรรมการเฉพาะกิจที่ครม.ตั้งขึ้นตามมาตรา สองหกศูนย์ หรือ สองหกหนึ่ง ของรัฐธรรมนูญเลย
ทำไมต้องแยกกลไกออกมาต่างหากล่ะคะ พอจะเดาได้ไหม
เอ่อก็อาจจะตีความได้หลายแบบนะครับ อาจจะมองว่าสองด้านนี้มันสำคัญมากๆ หรือมันซับซ้อนมาก ต้องการกลไกพิเศษ หรืออาจจะอยากเน้นความเป็นอิสระในการทำตามที่รัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้ตอนนั้นก็ได้ครับ
อ๋อ เข้าใจได้ค่ะ แล้วเอ่อใครคือคนที่จะมาทำแผนปฏิรูปเหล่านี้คะ คนลงมือทำจริง ๆ คือใคร
กฎหมายกำหนดให้มีคณะกรรมการปฏิรูปประเทศครับ ในแต่ละด้านหรือแต่ละเรื่องที่แยกย่อยออกมา
คณะกรรมการปฏิรูปประเทศ
ครับ ตั้งโดยครม.เลยครับ แต่ละคณะก็จะมีประธานหนึ่งคน แล้วก็กรรมการอีกไม่เกิน สิบสาม คน
คนที่เป็นกรรมการนี่มาจากไหนคะ
มาตรา สิบสี่ เขาเน้นเลยครับว่า ต้องมาจากคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆจริงๆ แล้วก็ต้องคำนึงถึงความหลากหลายด้วย คือต้องมีทั้งจากภาครัฐ เอกชน แล้วก็ภาคประชาสังคม
โอ้ไม่ใช่เอาแต่ข้าราชการอย่างเดียว
ไม่ใช่ครับ ต้องผสมผสานกัน แล้วก็มีคุณสมบัติอื่นๆด้วยนะ เช่น ต้องสัญชาติไทยโดยกำเนิด อายุไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปี อะไรแบบนี้ครับ
แล้วเขาอยู่ได้นานแค่ไหนคะคณะกรรมการชุดหนึ่งเนี่ย
วาระ ห้า ปีครับ แล้วก็อาจจะได้รับแต่งตั้งใหม่ได้อีก
แล้วก็จะมีกรรมกรรมการหลายชุดทำงานคู่ขนานกันไปในแต่ละด้าน
ถูกต้องครับ โครงสร้างเป็นแบบนั้นเลย
ทีนี้พอมีหลายคณะทำงานแบบนี้ เออมันอาจจะเกิดคำถามเรื่องการประสานงานนะคะ แล้วจะแน่ใจได้ยังไงว่าแผนของแต่ละคณะมันสอดคล้องกัน ไม่ทำงานซ้ำซ้อน หรือเผลอๆขัดแย้งกันเอง
นั่นสิครับ กฎหมายเขาก็คิดถึงจุดนี้เหมือนกัน ก็เลยออกแบบกลไกประสานงานไว้ ผ่านสิ่งที่เรียกว่าที่ประชุมร่วมของประธานกรรมการปฏิรูปทุกคณะครับ
ที่ประชุมร่วม อ๋อ เอาประธานมาเจอกัน
ใช่ครับ ตามมาตรา สิบเจ็ด เลย เอาประธานทุกคณะมาประชุมร่วมกัน แล้วก็ให้มีผู้แทนจากคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ มาทำหน้าที่เป็นประธานของที่ประชุมร่วมนี้อีกทีหนึ่ง
บทบาทของที่ประชุมร่วมนี่น่าจะสำคัญมากเลยใช่ไหมคะ เห็นในมาตรา สิบแปด เขียนไว้เยอะเลยเหมือนเป็นศูนย์กลางคุมเกมทั้งหมด
ใช่เลยครับ สำคัญมาก หน้าที่หลักๆของที่ประชุมร่วมก็คือ หนึ่ง ดูแลให้แผนแต่ละด้านมันบูรณาการกัน สอดคล้องกับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ
ค่ะ
สอง กำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการ เงื่อนไขในการทำแผนให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันทุกคณะ
อือหือ สาม ก็คือพิจารณาให้ความเห็นชอบร่างแผนที่แต่ละคณะทำมา ก่อนจะส่งต่อไปแล้วก็
ค่ะ
สี่ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือกำหนดวิธีการให้ประชาชน แล้วก็หน่วยงานรัฐเข้ามามีส่วนร่วม ทั้งตอนทำแผนแล้วก็ตอนติดตามประเมินผลด้วย
การมีส่วนร่วมนี่ก็สำคัญนะครับ แล้วกระบวนการทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนจะมีกรอบเวลาที่ค่อนข้างเอ่อชัดเจน แล้วก็เร่งรัดพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ครับ อย่างมาตรา สิบเอ็ด เนี่ยกำหนดว่าคณะกรรมการต้องทำร่างแผนให้เสร็จใน เก้าสิบ วัน หลังจากที่ประชุมร่วมกำหนดหลักเกณฑ์แล้ว
ครับผม
แล้วก็ต้องผ่านที่ประชุมร่วมใน สามสิบ วัน ส่งให้คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติอีก สามสิบ วัน ก่อนจะเสนอครม.เห็นชอบใน สามสิบ วัน โห ตารางแน่นมากค่ะ
ใช่ครับ กรอบเวลาค่อนข้างกระชับจริง ๆ อาจจะสะท้อนว่าเขาอยากให้เกิดการปฏิรูปเร็วๆนะครับ
ค่ะ
แล้วในกระบวนการทั้งหมดนี้เนี่ยมีอีกหน่วยงานหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญมาก ในฐานะฝ่ายสนับสนุนหรือฝ่ายเลขา ก็คือสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช ที่เรารู้จักกันดีนี่แหละครับ
อ๋อ สภาพัฒน์นี่เอง
ครับ ตามมาตรา สาม กับ ยี่สิบสาม กฎหมายกำหนดให้ สสช ทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการปฏิรูปทุกคณะเลยนะครับ
แปลว่าสสช นี้รับบทหนักเลยสิคะ ทั้งงานธุรการงานวิชาการประสานงาน โอ้โห
ใช่ครับ บทบาทสสช นี้ครอบคลุมมากจริง ๆ ตั้งแต่งานธุรการทั่วไปเลย การศึกษาข้อมูล สนับสนุนทางวิชาการ การประสานงานกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ไปจนถึงการจัดการให้เกิดการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ตามที่มาตรา สิบเอ็ด วรรคสองกำหนดไว้อย่างชัดเจนเลย อันนี้เป็นหัวใจเรื่องการมีส่วนร่วมเลยครับ
การรับฟังความคิดเห็นนี่ กฎหมายเขาเน้นมากน้อยแค่ไหนคะ
เน้นพอสมควรเลยครับ มาตรา สิบเอ็ด วรรคสองเนี่ยระบุชัดว่า ในการทำร่างแผนเนี่ยคณะกรรมการต้องจัดให้มีการรับฟังความเห็นของประชาชน และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต้องเลยนะคะ
ครับ ต้องเลย แล้วก็ต้องใช้วิธีที่เข้าถึงสะดวกทั่วถึง แล้วก็ต้องให้ข้อมูลที่เพียงพอด้วยนะ ไม่ใช่ถามลอย
อ๋อ ค่ะ
ๆ อันนี้ก็ถือเป็นความพยายามในเชิงโครงสร้างนะครับ ที่จะฝังกลไกการมีส่วนร่วมเข้าไปในกระบวนการเลย แต่คำถามในทางปฏิบัติก็คือ การมีส่วนร่วมภายใต้กรอบเวลาที่มันจำกัดแบบนี้ มันจะมีประสิทธิภาพ และก็นำไปสู่การปรับปรุงแผนได้จริงแค่ไหน อันนี้ก็น่าคิดครับ
นั่นสินะคะ เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ ทีนี้ พอมีแผนมีคนทำมีกลไกประสานงานแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าแผนมันเดินหน้าไปจริง ๆ มีความคืบหน้าหรือว่ามันติดขัดตรงไหนหรือเปล่าคะ
ครับ กฎหมายก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้ในหมวด สาม ครับ ว่าด้วยการติดตามตรวจสอบแล้วก็ประเมินผลโดยตรงเลย
ค่ะ หมวด ส
หลักๆก็คือ มาตรา ยี่สิบห้า กำหนดให้หน่วยงานของรัฐที่รับผิดชอบตามแผนเนี่ย ต้องรายงานผลการดำเนินงานให้สสช ทราบตามกำหนดเวลา
อ๋อ รายงานไปที่สสช
ใช่ครับ เพราะสสช เป็นเลขานุการ ก็จะรวบรวมข้อมูล แล้วก็ทำเป็นรายงานสรุปประจำปี เสนอต่อที่ประชุมร่วมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ ครม แล้วก็รัฐสภา
ค่ะ
รวมถึงแจ้งกลับไปยังหัวหน้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย ในรายงานนี้ก็ต้องบอกหมดนะครับ ทั้งความก้าวหน้า ปัญหาอุปสรรค แล้วก็ข้อเสนอแนะต่างๆ
คำถามสำคัญที่หลายคนน่าจะอยากรู้เลยค่ะ คือแล้วถ้าหน่วยงานไม่ทำตามแผนล่ะคะ จะเกิดอะไรขึ้น มีกลไกจัดการไหมคะ
มีครับ กฎหมายก็วางกลไกไว้ แต่ว่าจะแยกตามประเภทของหน่วยงานนิดนึง
เออไม่เหมือนกัน
ครับ มาตรา ยี่สิบหก บอกว่า ถ้าเป็นหน่วยงานในฝ่ายบริหารอย่างเช่น กระทรวงกรมทั่วไปเนี่ย คณะกรรมการปฏิรูปที่เกี่ยวข้องต้องไปหารือเพื่อแก้ไขก่อน
คุยกันก่อน
ใช่ครับ คุยกันก่อน ถ้าตกลงกันไม่ได้จริง ๆ ก็ให้แจ้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติพิจารณา ซึ่งมติของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติถือเป็นที่สุด หน่วยงานนั้นต้องปฏิบัติตาม
อ๋อ ถ้าเป็นฝ่ายบริหารนี่เหมือนมีดาบสุดท้าย คือคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ แล้วถ้าเป็นองค์กรอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ฝ่ายบริหารโดยตรงล่ะคะ อย่างเช่นศาล องค์กรอิสระ หรือแม้แต่รัฐสภาเอง
กระบวนการจะต่างออกไปครับ ตามมาตรา ยี่สิบหก วงเล็บ สอง ประกอบกับมาตรา ยี่สิบสี่ วรรค สอง สำหรับองค์กรพวกนี้อย่างฝ่ายนิติบัญญัติตุลาการ องค์กรอิสระอัยการ
ค่ะ
ถ้าพบว่าการดำเนินการมันไม่เป็นไปตามแผน กระบวนการจะเป็นลักษณะประสานงาน หรือปรึกษาหารือกับหัวหน้าหน่วยงานนั้นๆ เพื่อหาทางแก้ไข
อ๋อ แค่ประสานงานปรึกษาหารือ
ใช่ครับ แล้วก็ให้ดำเนินการตามที่ตกลงกัน จากนั้นก็รายงานให้คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติทราบเฉย
ดูซอฟต์ลงเยอะเลยนะคะ
ๆ ครับ จะเห็นว่ากลไกตรงนี้เขาแสดงความเคารพต่อความเป็นอิสระขององค์กรเหล่านั้น ไม่ได้เป็นการสั่งการโดยตรง แต่ก็นั่นแหละครับ อาจจะทำให้เกิดคำถามเรื่องสภาพบังคับในทางปฏิบัติ ว่ามันจะเข้มแข็งพอหรือเปล่า
จริงค่ะ
นอกเหนือจากนี้ มาตรา ยี่สิบแปด วรรคสอง ยังเปิดช่องให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการติดตามได้ด้วยนะ โดยให้สสช จัดช่องทางให้ประชาชนแจ้งเบาะแสได้ กรณีที่เห็นว่าหน่วยงานไหนไม่ทำตามแผน
โห อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ ให้ประชาชนช่วยดูได้ด้วย ก็นับว่าเป็นกลไกที่พยายามจะครอบคลุมนะคะ แต่ก็มีคำถามเรื่องประสิทธิภาพในทางปฏิบัติอยู่เหมือนกัน
ครับผม
มาถึงส่วนท้ายๆของกฎหมายแล้วค่ะ คือบทเฉพาะกาล ที่มักจะพูดถึงการเริ่มต้น การบังคับใช้ มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะในส่วนนี้
บทเฉพาะกาลนี่ก็มีความสำคัญนะครับในการจุดติดเครื่องยนต์ให้มันเริ่มทำงานได้จริง
ค่ะ
มาตรา ยี่สิบเก้า นี่กำหนดกรอบเวลาที่เร็วมาก คือให้ครม.แต่งตั้งคณะกรรมการปฏิรูปชุดแรกให้เสร็จภายใน สิบห้า วัน หลังพรบนี้มีผลใช้บังคับเลย
สิบห้า วัน เร็วมากค่ะ แสดงว่าเขาเร่งด่วนจริงๆ
ใช่ครับ แล้วก็มาตรา สามสิบเอ็ด ก็ตอกย้ำข้อกำหนดสำคัญจากรัฐธรรมนูญเลย คือการปฏิรูปต้องเริ่มภายใน หนึ่ง ปี หลังรัฐธรรมนูญประกาศใช้ ซึ่งรัฐธรรมนูญประกาศใช้เมษายน หกสิบ ใช่ไหมครับ ก็คือต้องเริ่มภายในเมษา หกสิบเอ็ด
ค่ะ
แล้วก็ต้องเห็นผลสัมฤทธิ์ที่คาดหวังเนี่ยภายใน ห้า ปี ซึ่งก็เป็นกรอบเวลาที่ท้าทายมากนะครับ
ท้าทายจริง ๆ ค่ะ แล้วเหมือนจะมีประเด็นเรื่องการเอาผลการศึกษาเก่าๆ มาใช้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นก็เป็นประเด็นสำคัญในมาตรา สามสิบสอง เลย คือเขาให้นำรายงานผลการศึกษา แล้วก็ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการปฏิรูป ที่เคยมีองค์กรต่างๆทำไว้ก่อนหน้าเนี่ย
องค์กรไหนบ้างคะ
ก็เช่นคสช สนช สปช สปท หรือปยป พวกนี้ครับ ที่เคยตั้งขึ้นมาศึกษาเรื่องปฏิรูปกันก่อนหน้านี้
อ๋อ ที่มีหลายชุดมาก ๆ
ใช่ครับ กฎหมายบอกให้นำรายงานพวกนั้นมาใช้ประกอบการพิจารณาทำแผนปฏิรูปด้วย และก็ยังถือว่าการรับฟังความเห็นที่องค์กรเหล่านั้นเคยทำไปแล้วเนี่ยให้ถือเป็นส่วนหนึ่งของการรับฟังความเห็นตามกฎหมายนี้ไปด้วยเลย
อ้าว อย่างไงเลยเหรอคะ การเอาของเก่ามาใช้แบบนี้มันมีนัยยะอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เอ่อก็อาจจะมองได้ว่าเป็นความพยายามที่จะไม่เริ่มจากศูนย์นะครับ แต่ต้องการต่อยอดจากงานจากความคิดที่มีอยู่เดิม ซึ่งมันก็สะท้อนบริบทการเมืองสังคมณตอนนั้น ที่มีการตั้งคณะทำงานศึกษาเรื่องปฏิรูปมาเยอะแล้ว
ค่ะ แต่ในอีกมุมหนึ่งก็อาจจะถูกมองได้เหมือนกันว่า เอ๊ะ มันเป็นการจำกัดกรอบความคิดให้อยู่บนฐานของข้อมูลหรือข้อเสนอเดิมๆหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองครับ
ค่ะ ก็น่าคิดได้หลายมุม สรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็เปรียบเสมือนการสร้างเครื่องยนต์กลไกทางกฎหมายขึ้นมาชุดใหญ่เลยนะครับ
ค่ะผม
เพื่อวางระบบกำหนดผู้เล่นกำหนดกติกา แล้วก็กระบวนการในการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆ อย่างเป็นระบบ ตามที่รัฐธรรมนูญเขาตั้งใจไว้ มีทิศทาง มีการติดตามผลในหลากหลายมิติไปพร้อม ๆ กัน
ถูกต้องครับ เป็นความพยายามสร้างกลไกเชิงระบบอย่างแท้จริงเลย แต่ว่าเอ่อประเด็นที่น่าชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ จากการที่เราสำรวจกฎหมายฉบับนี้กันมาเนี่ย
ครับ
ก็คือโครงสร้างที่ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นการวางแผนจากบนลงล่าง หรือ top down นะครับ แล้วก็รวมศูนย์พอสมควร มีการเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติอย่างเข้มข้น โดยมีกลไกกำกับหลักๆ ก็คือคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ ที่ประชุมร่วม แล้วก็ครม
อืม ค่ะ
แม้ว่าจะมีการกำหนดเรื่องการรับฟังความคิดเห็น การมีส่วนร่วมไว้ก็จริง แต่คำถามสำคัญที่ผมคิดว่ายังคงอยู่ก็คือ โครงสร้างที่มันเน้นการวางแผนอย่างละเอียด เป็นขั้นตอนแบบนี้เนี่ย มันจะสามารถสร้างสมดุลระหว่างการมีแบบแผนที่ชัดเจน กับความยืดหยุ่น
ค่ะ ความยืดหยุ่น
ใช่ค่ะ ความยืดหยุ่นที่มันจำเป็นมาก ๆ ในการรับมือกับโลก หรือสถานการณ์ในประเทศที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ๆ ได้ยังไง
นั่นสิคะ แล้วก็เอ่อกลไกการมีส่วนร่วมที่ออกแบบไว้ในกระดาษเนี่ย มันจะนำไปสู่การมีส่วนร่วมที่สร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง หรือ meaningful participation ได้ไหม แล้วมันจะผลักดันการปฏิรูปที่ตอบโจทย์สังคมจริง ๆ ในทางปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหน
เป็นคำถามที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ เนี่ยจะเป็นคำถามสำคัญที่เราคงต้องติดตาม แล้วก็ประเมินผลกระทบของกฎหมายฉบับนี้กันต่อไปยาวๆเลยครับ